ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านท่าบ่อนะครับนี่ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับ อีกไม่ไกลนะครับ บิณฑบาตนะครับ หมู่บ้านน้อยๆ นะครับ บ้านท่าบ่อแห่งนี้นะครับนี่ ย้อนไปสมัยก่อนๆ นู้นนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เดินทางมาปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ เข้าปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ที่นี่เป็นแห่งแรกนะครับ สมัยเป็นพระหนุ่มเณรน้อยนู่นนะครับ บวชใหม่ๆ นะครับ เด้อ มีประวัติยาวนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ สาธุ สาธุ นะครับ หลวงปู่บุญมี คันธีทิโยนะครับ พระครูศรีสงครามวิชัยนะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม ส่งหนังสือนะครับ ไปให้เจ้าอาวาสนะครับ ในวัดต่างๆ มาร่วมปฏิบัติธรรมนะครับ แต่เจ้าอาวาสวัดที่พระเดชพระคุณหลวงตาอยู่ท่านไม่สะดวกนะครับ ก็เลยให้พระเดชพระคุณหลวงตามาแทนนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ อายุยืนยาวนานคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ <laughs> บ่ได้ 200 ก็เอาครึ่งหนึ่งก็เอา
ฮอด 100 ก็เอาดอกหลวงพ่อ
เนาะ สาธุ สาธุ มากเกินไปก็ลำบากนะครับ โยมไม่ดีใจนะครับ ให้ 200 ปีนี่ไม่ดีใจนะครับ เพราะว่านะครับ 70 ปี 80 ปีนี่ก็ลำบากแล้วนะครับ บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ น้ำท่วมนะครับนี่ น้ำท่วมนะครับ หน้าน้ำนี่จะน้ำท่วมประจำนะครับ เพราะว่าติดแม่น้ำสงครามนะครับ เด้อ ก็เลยเป็นเหตุแบบนี้นะครับ หมู่บ้านมีชื่อเสียงด้านปลาส้มนะครับ ผลิตภัณฑ์จากปลานะครับ ทำปลาส้มนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ <coughs> ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ อายุยืนยาวนานคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ
โอ้ย อยากให้ปัดบุญเนาะ ท่านอาจารย์เลย โอ้ย จะไปบ่เป็น
นะครับ ให้มากก็ไม่อยากได้นะครับ
จัก 100 ซะขะหน่อย อายุยืน สุขภาพแข็งแรงเนาะ ค่ะ สาธุ
นะครับ คนจะอายุยืนได้มันมีเหตุนะครับ เด้อ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับ ในจุลกัมมวิภังคสูตรนะครับ คนจะอายุยืนอายุสั้นนะครับ มันมีเหตุนะครับ ผู้ใดล้างผลาญชีวิตคนอื่นสัตว์อื่นมามากนะครับ พูดง่ายๆ คือตัดรอนชีวิตคนอื่นนะ ฆ่าเขามามากนะครับ กรรมตัวนี้ก็จะทำให้เป็นคนอายุสั้นนะครับ บางครั้งนี่ไม่ได้ออกมาจากท้องพ่อแม่เลยนะครับ ตายตั้งแต่ในท้องนะครับ เพราะกรรมที่ฆ่าเขามาเยอะนะครับเนี่ย เด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับ ส่วนผู้ใดนะครับ เป็นผู้มีจิตเมตตานะครับ ไม่ฆ่าไม่ประหัตประหาร ล้างผลาญชีวิตคนอื่นนะครับ บุญกุศลก็จะนำพาให้เป็นคนอายุยืนนะครับ ไม่ตายง่ายนะครับ เด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ นะครับ มันมีเหตุนะครับ ส่วนผู้ใดที่โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะครับ เกิดมาแล้วมีแต่โรคแต่ภัย อันตรายต่างๆ นะครับ เพราะนะครับ ทรมานสัตว์มาเยอะนะครับ ทรมานคนมาเยอะนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ นะครับ ส่วนผู้ใดนะครับ ไม่ชอบทรมานคนอื่นสัตว์อื่นนะครับ พอเกิดมาแล้วก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บน้อยนะครับ โดยเฉพาะชาวบ้านธรรมดานะครับ จับปูจับปลาจับกบจับไก่นะครับ ขังไว้นานๆ นะครับ กว่าจะฆ่านะครับ กว่าจะทำเป็นอาหารนี่เขาทรมานนานนะครับ บางครั้งหักแข้งหักขาไว้นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะครับ ให้สุขภาพของเราไม่แข็งแรงนะครับ โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะครับ เด้อ มันมีเหตุมีผลทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราศึกษานะครับ ธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แต่ว่าพูดออกมาแล้วมันค่อนข้างจะขัดใจคนนะครับ แต่ความจริงก็คือความจริงนะครับนี่ นะครับ มาครึ่งทางแล้วนะครับนี่ ครึ่งทางสายบิณฑบาตแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนานคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ โยมตกใจเลยนะครับ ให้ 200 ปีนี่ตกใจเลยนะครับนี่ บ่ได้ 200 ปีก็เอาครึ่งหนึ่งก็เอา
ครึ่งหนึ่งก็อยู่
สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ โยมจะใส่บาตรประจำประจำแบบนี้ทุกวันนะครับ มาวันไหนโยมก็ใส่บาตรแบบนี้นะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ โยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานี้นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาอย่างนี้ตลอดไปเด้อ นะครับ ติดกล้องเลยช้านะครับ ติดกล้องนี่จะช้าที่สุดนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนานคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ นะครับ ลำพังจะ 75 นี่ก็ยากแล้วนะครับ สมัยนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ โดยอายุของคนนะครับ 75 ปีนะครับ ถือว่าเป็นอายุปกตินะครับ ส่วนผู้ใดจะเกินไปกว่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นบุญนะครับ ผู้ใดใครก็ตาม อดีตชาตินะครับ กรรมเก่าไม่เคยทรมานสัตว์ ไม่เคยฆ่าสัตว์นะครับ <coughs> ฆ่าสัตว์มาน้อยนะครับ หรืออาจจะไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อายุยืนยาว ยืนยาวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนานคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ
สาธุ นิพพานะ สาธุ
สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ สาธุ